วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ Guardian ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่เบสอีกครั้งใน GENT Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ Guardian ครับ เพราะว่ามีผู้ปกครองสอบถามเข้ามามากมายนะครับว่า Guardian คืออะไรจำเป็นต้องมีไหม แล้วเขามีหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันครับ ในส่วนของ Guardian เนี่ยก็คือตัวแทนผู้ปกครองนะครับที่อยู่ในต่างประเทศที่มีหน้าที่ในการดูแลนักเรียนนะครับ โดยที่ผู้ปกครองเนี่ยเหมือนกับว่ามอบสิทธิ์ให้กับ Guardian ในการดูแลเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งการจะมี Guardian เนี่ยโดยปกติมักจะเป็นโรงเรียนประจำนะครับที่จะต้องมีการแต่งตั้ง Guardian ขึ้นมานะครับในการดูแลน้องๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมหรือในช่วงที่เด็กนักเรียนเนี่ยที่จะต้องออกจากหอพักของโรงเรียน แล้วก็ไปอยู่กับ host family หรืออยู่ข้างนอกโรงเรียนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย Guardian เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งน้องๆไปเรียนในระดับมัธยม ในโรงเรียนประจำที่ประเทศอังกฤษนะครับ รวมถึงโรงเรียนประจำที่ประเทศนิวซีแลนด์บางโรงเรียน ทีนี้มาดูกันว่า เอ้ย แล้วใครล่ะที่จะสามารถเป็น Guardian ได้นะครับ จริงๆ ข้อกำหนด Guardian เบื้องต้นเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไปนะครับ และจะต้องมีถิ่นพำนักอาศัยอย่างถาวรนะครับในประเทศอังกฤษ หรือในสหราชอาณาจักร และที่สำคัญก็คือจะต้องอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนที่น้องศึกษาอยู่ในขณะนั้นนะครับ นั้นหลักๆเนี่ยจะเป็นแค่นี้ครับ ไม่ได้มีข้อกำหนดนะครับว่าจะต้องมี license หรือมีใบอนุญาตใดๆนะครับ ทั้งนี้ Guardian เนี่ยมีหลายรูปแบบครับ อาจจะเป็นลักษณะของญาติก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ แต่จะต้องมีข้อกำหนดก็คือต้องมีอายุ 25 ปีขึ้นไป และมีถิ่นพำนักถาวรนะครับ สำหรับผู้ปกครองบางท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย แล้วถ้าไม่มีคนรู้จักจะทำยังไง Guardian เนี่ยสามารถเป็นตัวบุคคลก็ได้ หรือว่าจะเป็นการจ้างผ่านบริษัทก็ได้นะครับ ในปัจจุบันที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะมีบริษัท Guardianship ทางเจนก็จะแนะนำบริษัท Guardianship ที่ได้รับการรับรองผ่าน AEGIS หรือ AEGIS นะครับ ซึ่งเป็นสมาคมที่มีหน้าที่ในการรับรอง Guardianship ในประเทศอังกฤษ ในส่วนของ Guardian ที่เป็นลักษณะของบริษัทนะครับเขาจะมี local coordinator ในการอยู่ประจำตามภูมิภาคต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เข้าถึงน้องๆได้อย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างตัว local coordinator ตรงนี้เขาจะมีหน้าที่เป็น guardian ให้น้องแหละนะครับ เป็นเสมือนผู้ปกครองของน้องนะครับ และตัว guardian เนี้ยอาจจะเป็น host ด้วยตัวเอง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีหน้าที่ในการจัดหา host ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ place น้องไปอยู่กับ host ในช่วงปิดเทอมครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ โดยสรุปหน้าที่ของ Guardian ก็คือเป็นตัวแทนผู้ปกครองนะครับ อาจจะมีการตอบโต้อีเมล ไปประชุมผู้ปกครองบ้างนะครับ จัดหา host family ดูแลความเป็นอยู่ของน้องๆนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ในทางปฏิบัติเนาะเขาก็อาจจะหลักๆที่เกี่ยวข้องกับน้องๆ ก็คือเป็นเรื่องของการจัดหา host แล้วก็จัดรถรับส่งเวลาน้องกลับบ้านนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่จะต้องทราบนะครับก็คือเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของ Guardian เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆเนาะส่วนแรกก็คือ Guardianship Fee นะครับก็คือเป็นลักษณะของการที่เราจ่ายเงินเพื่อให้มี Guardian นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็น 1,000 ปอนด์ไปจนถึง 2,000 กว่าปอนด์ต่อปีนะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าการจ่ายตรงนี้มันก็จะมีการแบ่งแพ็กเกจมีการแบ่งบริการหน้าที่ความรับผิดชอบขึ้นอยู่กับราคานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผู้ปกครองก็จะต้องดูใน detail ต่อไป ค่าใช้จ่ายส่วนที่ 2 ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของที่พักกับ host family ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นการจ่ายรายคืนหรือรายสัปดาห์นะครับโดยค่าใช้จ่ายโดยคร่าวๆนะครับในส่วนของค่าที่พักเนี่ยจะอยู่ประมาณ 50 ปอนด์จนถึง 80 ปอนด์ต่อคืนครับผม และค่าใช้จ่ายส่วนที่ 3 ก็คือค่าใช้จ่ายจิปาถะทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นค่าบริการต่างๆ เช่น ผู้ปกครองอาจจะขอให้ทาง Guardian ไปประชุมผู้ปกครองแทนนะครับ หรือว่าอาจจะมี emergency case หรืออาจจะพาน้องไปเปิดบัญชี พาน้องไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทาง Guardian เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเขาก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงนะครับ รวมถึงจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการเดินทางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะต้องกันเอาไว้ด้วยนะครับ และโดยสรุปนะค่าใช้จ่ายของที่เกี่ยวข้องกับ Guardian ไม่ว่าจะเป็น Guardianship Fee ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Host Family ต่างๆเนี่ยโดยเฉลี่ยเท่าที่พี่เบสจากประสบการณ์คำนวณมานะ เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 200,000 บาทต่อปีครับผม สำหรับผู้ปกครองนะครับที่อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Guardian นะครับรวมถึงอยากให้ทาง GENT นะครับทำการวางแผนการเรียนแล้วก็ดูแลอย่างครบวงจรเลยเนี่ยก็สามารถติดต่อทาง GENT เข้ามาได้นะครับเพราะว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนต่อมัธยมในต่างประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามีบริการให้ครบวงจรเลยเพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลใดๆนะครับโดยที่โดยปกติเราก็จะมีการให้ข้อมูลเพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบก่อนนะครับเป็นการเตรียมตัวทั้งผู้ปกครองแล้วก็เตรียมตัวเด็กนักเรียนด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ